สวัสดีครับภาคบ่ายเนาะคลิปที่สาม <laughs> คอยกินข้าวบ่ายบ่ายสุดท้ายไปขัดในเมืองไทยต่างประเทศ ช่วงไหนบุนี่ ก็พูดเวลาเพิ่นไปกันได้หลายเนาะเวลาตัวไหนก็ทักมาแล้วครับเอ้าจะได้ก็ยุ่ใส่กับซ้ำขอมีแต่ความสุขความเจริญ กะสิมาเป่าเสียงซอสั่งสาวหัวติลิขสิทธิ์บ่ <laughs> เสียงซอสั่งสาว เสียงซอสั่งสาว สมัยแต่ก่อนนี่เวลาไปกีบสาวนี่เอาสมัยสี่สิบขึ้นสี่สิบปีขึ้นจะมีพิณมีซอซอมันก็มีเลยซอนแต่ว่าพิณกับแคนนี่ซอนี่จะจะมีอยู่แถวแถวสารคามนี่ดังที่สุดที่บ้านกกไฮ ดังระดับประเทศเลยพ่อใหญ่หวด อืม พ่อใหญ่หวดนี่ดังที่สุดมือหนึ่งของประเทศไทยจนเท่าปัจจุบันนี้ก็เป็นอมตะพ่อใหญ่หวดซื้อแล้วซื้อแต่ละผู้ว่าแล้วเนี่ย บ้านหนองบากกับบ้านกกไฮใกล้กันที่บ้านที่ผมเกิดมหาสารคาม สมัยก่อนนี่โอ้ยเวลาอันอันสมัยสี่สิบปีขึ้นเวลาเกี่ยวเข่าแล้วนาเกี่ยวเข่านี่ละ แล้วเวลาเอาเข่าขึ้นเสียงแคนนี่สนั่นปั้นฟ้า เสียงแคนนี่มันดังแฮงก็เสียงพิณนี่ถ้าบ่ถ้าบ่ใส่ไมโครโฟนนี่ถ้าพูดถึงก็เสียงแคนเนี่ย แปลกตัวแนวเป่านี่ถ้าบ่มีเครื่องเทคโนโลยีเครื่องเสียงซอยนี่แนวเป่าแนวเป่าดังแฮงก็แนวดีดนี่ ดังบ่ดังบัดนี้ดังก้องไปไกลพอๆกับแนวตีโป่ง พุ่นเนี่ย <laughs> น้องๆตีโป่งตีกองเพนมือนี่เป่าแคนพิณก็ดังได้ประมาณหนึ่ง เนี่ยซ้ำอ่า สองเซนสามเซนสี่เซนนี่ถ้าดีเป่าๆนี่ซ้ำซ้ำสี่เซน ยี่สิบห้าสิบร้อยเมตรนี่ถ้าแคนนี่เฮ้ยน้องๆกองเพนน้องๆโป่งหมดนะ พูดแล้วจะไปขึ้นสาวบ้านไหนสมัยสี่สิบห้าสิบขึ้นปีก่อนโอ้ยม้วนจะไปกี่เป่าแคนไปคือจังงันอ่าจะไปขึ้นบ้านนี่เป่าแคนไปคือจังงันบุญเดือนหกนี่อ๋อแล้วเนาะ <laughs> พูดแล้วสั่งสาวนี่เสียงสาวสั่งสาวซุมื้อมันมัน นี่แหละมันวิวัฒนาการไปสิ่งเก่าๆเสียดายเสียดาย โอ้ยมีนายกรัฐมนตรีมีรัฐมนตรีดีๆรักษาสิ่งมื้อนี้ไว้คือดีบ่มีจักคนบ่มีจักโต ไปนี่นะสิพุ่น <laughs> ที่ในพักก็สิหลายค้าขายได้เงินทองสิ่งเก่าๆไว้เหลือแต่อยู่ในเมืองกระจุกอนุรักษ์กันบ่มี แล้วต่างประเทศทั้งอันอันอันอเมริกาอเมริกายุโรปที่พินเก่าๆคือพี่น้องเนี่ยเขาอนุรักษ์เต็มบ้านเต็มเมืองเขาบ้านเฮาซั่นโอ้ย เหลือแต่ก็เป็นอเมริเหลือแต่อยากเป็นคือยุโรปคืออเมริกาเป็นบ่ได้คือเขาหรอก <laughs> เรียกว่าเสียดายนะเสียดายสิ่งเก่าๆทั้งมาเจอพวกม็อบสามนิ้วหูขี้ดากแดงเยี่ยวเยี่ยวมาติดทำบ่เอาประเพณีเก่าๆสิถ้าพวกนี้เนี่ยเป็นประเพณีเก่าๆบ่เผื่อวัดว่ารามศาสนาพุทธจะบ่มีเลยหมดนะถ้าพวกสามนิ้วนี่ นอกจากเขาล้มสถาบันมหากษัตริย์ได้แล้วนี่ ศาสนาพุทธก็สิบ่เหลือ พวกนี้ก็สิบ้าเดี๋ยวศาสนาคริสต์เหมือนมันก็ดีเหมือนนะแต่ว่าวัฒนธรรมเก่าๆบางสิ่งโอ้ พวกนี้มันบ้าจนนี่ <laughs> เอาฟังเสียงเต่าไปไกลกันสิ <laughs> โอ้วันนี้ตีได้กับสิบแล้วเอ้าเสียงสั่งสาวครับ ฟังกันพร้อมกันนี่นะ ขอบคุณครับดีครับเข้ามารับชมรับฟังวงวัดติดกระถินมาล้มเกือบฟ้าขอบคุณหลายๆครับผมฝากบ้าน